แนวทางปฏิบัติตามแผนเผชิญเหตุของโรงเรียนเทศบาลมาบตาพุด โรงเรียนเทศบาลมาบตาพุดได้ทำการประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนปฏิบัติตามมาตรการการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัด โดยจัดให้ครูและนักเรียนมีการประเมินไทยเซฟไทยเป็นประจำ และมีการตรวจ เอ ที เค ก่อนเปิดเรียนหนึ่งวัน กรณีนักเรียนมีผลการตรวจ เอ ที เค เป็นลบ ให้นักเรียนมาโรงเรียนได้ตามปกติ เมื่อถึงวันเปิดเรียน โรงเรียนจัดให้มีครูเวรประจำวัน ตรวจคัดกรอง วัดอุณหภูมิ จัดให้นักเรียนมีการเว้นระยะห่างก่อนที่จะเข้าห้องเรียนได้ตามปกติ กรณีพบนักเรียนที่มีความเสี่ยงที่จุดคัดกรองเข้าโรงเรียน กรณีพบนักเรียนที่มีไข้หรืออุณหภูมิสูงมากกว่าเกณฑ์ที่สาธารณสุขกำหนด คืออุณหภูมิเกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ครูเวรประจำวันนำตัวนักเรียนแยกออกไปที่จุดนั่งพัก กรณีที่มีนักเรียนมีไข้มากกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส ให้พัก ห้า นาที และวัดอุณหภูมิซ้ำ ถ้าอุณหภูมิลดลงเข้าเรียนได้ตามปกติ กรณีอุณหภูมิของนักเรียนไม่ลด ครูอนามัยดำเนินการแจ้งผู้ปกครองนักเรียนมารับกลับบ้าน กรณีพบบุคลากรได้รับความเสี่ยงในการรับเชื้อ งานอนามัยโรงเรียนทำการคัดกรองบุคคลที่มีความเกี่ยวข้องในโรงเรียนจากข้อมูลการสอบสวนโรค เพื่อจัดกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูง กลาง ต่ำ โดยมีแนวปฏิบัติดังนี้ กลุ่มผู้เสี่ยงสูง ทำการตรวจ เอ ที เค กรณีพบผลเป็นบวก ส่งต่อระบบการรักษา ผู้เสี่ยงต่ำ ให้สังเกตอาการปฏิบัติตัวตามมาตรการไทยเซฟไทย พลัส งานอาคารสถานที่ดำเนินการดังนี้ ปิดห้องเรียน ห้องสำนักงานที่ผู้ติดเชื้อเข้าไปสัมผัสเกี่ยวข้องเป็นเวลา สาม วัน เพื่อทำความสะอาด ฆ่าเชื้อวัสดุอุปกรณ์ ทำความสะอาดฆ่าเชื้อสถานที่ภายในโรงเรียนตามข้อมูลไทม์ไลน์ เมื่อทราบผลยืนยันหายจากการติดเชื้อ หรือไม่พบเชื้อหลังจากกักตัว กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตามปกติ